ถูกต้องบ่ครับยัง หลายหลายหลายเมนอยู่ครับอืมหลายเมนแต่ว่าอาจจะบ่แม่น อาจจะบ่แม่น เอฟ ซี เฮาดอกนะครับอาจจะบ่แม่น เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยดอกหลายเมนแต่ว่าเออฉาก ฉากมันน้อยเกินไปหรือว่าฉากแบบ เฮามันบ่เข้ากันจังซั่นจังซี้จังซี้นะครับก็ ก็มันเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นความเป็นหมอลำใจเกินร้อยคือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสิเห็นความเป็นหมอลำใจเกินร้อยที่เป็นลักษณะฉากเรียบๆนะครับหรูๆแล้วก็ส่งโชว์นะครับถือว่าโชว์ที่โชว์ออกมาทุกโชว์ก็ถือว่า เข้ากันนำฉากแล้วก็ฉากที่บ่ได้ฉากก็คือบ่ได้แบบแย่งโชว์โชว์ก็บ่ได้แย่งฉากก็ถือว่ามันมันส่งกัน เรียบหรูดูแพงแม่นครับขอบคุณนะครับ ผ่านหมดค่ะลงตัวขอบคุณครับผมขอบคุณนะฮะว่าบ่ตรง บ่ตรงบ่ตรงจริตหรือว่าบ่ตรงแบบ ไม่ตรงเขาเรียกว่าอะไรเนาะ จริตนะไหมครับความบ่บ่ตรงจริตเจ้าของจังซี่ไหมครับมันมันก็จะ ต้องดูในเรื่องของ อ่าความเป็นหมอลำในแต่ละวง เนาะพี่น้องก็ต้องใส่ความเข้าใจ นะครับอืม นี่คานไฟกำลังขึ้นแล้วครับคานไฟ ภาพยังชัดอยู่ยังชัดอยู่บ่ ทำให้โชว์ดูอลังการปีนี้ โชว์ นี้โชว์ดีทุกโชว์ขอบคุณครับยิ่งเล่นไฟยิ่งสวยแมนครับ เพราะว่าเป็นลายผ้านะครับซุ้มกลางเป็นลาย ของจังหวัดสารคามแล้วก็ เป็นเหมือนกับแสงแรกนะครับซึ่งเข้ากับโชว์โชว์แรกเลยก็คือเป็นโชว์แรกเฮาชื่อว่าโชว์แสงแรกนะครับ แล้วก็เข้ากับโชว์ที่เป็นซุ้ม ออกเป็นอุโมงค์ลอดออกมา เอามาเบิ่งทางเทิงมาเบิ่งทางเทิง ดูข้างบนดูข้างบนไปเลยครับเลี้ยวไป <laughs> เห็นไฟกำลังขึ้นครับ แล้วนี่แบบว่าเจ็ดชั้นพุ่นเด้ นั่งร้านน่ะ สูงขึ้น จอกลางออกไปอีก เฮ็ดเวทีแบบดูใหญ่ขึ้น จอ แอล อี ดี ก็มี ทั้งเบิด มีนะอาจารย์นักดนตรี นะครับผมแล้วก็มีข้างลำโพงทั้งสองข้างนะครับที่เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ นี่ข้างหลังก็อยู่แล้วเนาะ